โอ้
เอ้า เสียงคันนี้ตีมาหันอ่ะ
เออ
โอ้
โอ้รถเทียบอ่ะ
เอาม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 าลงมาลงมา
เบิ่งไหลก่อน
เฮ้ยไม่ต้องดู
ทำจิตแดก
เฮ้ย มันสายเบี้ยนแล้วกันมันต้อง จวดจัดว่าโอ้ขนาดอีข่าวมาเลยปกปกพูดกันได้ด้วยเนาะ
ผมก็ไม่ได้อยากไปอยากเจ้าหรอก ขับรถน้ำก้นผมเนี่ยมากินเหล้าไปเป็นกลมพุ่นละ
เอา
ใจเย็นก็น้ำแข็ง
เอา
อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันยากก็เจ็
มันไงวะ
โดดเลย น้อง
นะ
โดดเลยส่งมาโดดมันนี่มุมก้อนหินไว้อีก
แต่แค่ขี้ไฟกับจกหลังกันรุดแล้ว
มันขั้นที่ประตูเลย
ขนเทพแบบรถพวกเกี้ยวดอกมามามา
ไปบ้านเกียนไม่บัดเริ่มตั้งแต่กันจนผ่าน
มันขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดอยู่หลังพวงมาลัย
เออ ว่าจะไปแล้วไงน้องก็ขอแน่นๆเนี่ย
เนี่ย มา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 
จะเป็นไรแก๊สที่ความ
ห้าวอีกแล้วห้าวอะไรวะ ไง
ยันจะลูกกระโปรงมันข้ามควัน
คาริเบียนตู้ปลา
ใช่ใช่ใช่ ได้มา
เลยมาเลยครับมาเลยเลยเลย
ใส่เยอะใส่เยอะ
มา แถว มาเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาทาน
เอากระจกหลังไปเลย
หลุดหนัว
รถอยู่นี่ครับ
เอามันขายอย่างอยู่หันน่ะ เบิ่งกันนะ
มันคือว่ามีหมองเงี้ย
นี่อยู่หันละ
เรื่องนี้บ่ เรื่องนี้บ่ เรื่องถึงนี้บ่ ดันเนี่ยอ่ะ จัด จัดเลยยอดชัย
เป็นเป็นยังไงครับ
สนุกครับท่านรอง
<laughs>
ถือว่าเรามา เกิดครั้งแรกในรอบหลายหลายปีนะครับ ได้เข้ามาแล้วก็ต้องเอาเกลือลงให้หมดวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มีคันน้ำก้นมาอีกวะ
มามา เดี๋ยวดูดูทีมข้างหลังเขาว่าอย่าง
รถไปเลยครับ โอ้โห ตรงนี้จิบจิบครับสำหรับยางใหญ่
มามาเรียกรอบหน่อย เรียกรอบหน่อยรอบสูงสูง อย่ามาต่ำกันไหมล่ะป้าโอ้แกว่าหยังนี่ไปไปไป
ไป ไปเลยครับไปเลย ไปเลยป่ะครับ
เหมือนล่ะครับ
เอไปเลยไปเลย
ไปไป
ปั่นเลย มันค้างอ่ะมันค้าง
แล้วที่นั่งกินขนม
โอ้
เฮ้ย เปลี่ยนคนละขับอีกแล้ว โอ้หนามอีกหนามป่ะวะนี่
ครับ เราให้แม่บ้านเราขับ ปั้น
ทางมันจิบจิบ
ปั้นปั้นเราปั้น
ทางจิบจิบ
โอ้ยสู้ดิโอ้ยสู้อะไร
แต่ว่าหอดว่าหูเมือเนาะ ให้เขานั่งหลังยังไม่รู้เรื่องเลย
ตั้งเขาโหด
มาได้คนแล้วพี่โจทย์
โอ้โหเลย
มีคนคนอยู่ที่สองที่สองด้วยมันก็ดีผมมา
อาการเป็นยังไงครับ
ชิวๆครับขับสองมาได้ครับเมื่อกี้ยังไม่เข้าเกียร์โฟเลย บอกทางกลุ่มด้วยนะไอ้ รถอะขับสองเข้ามากัน
นี่ นี่เป็น นี่ไปโดนอะไรครับเนี่ย
อย่าไปท่วงเมียสิเห็น ขับสองมาได้ครับทางกลุ่มที่ยังไม่ได้มาสักทีเนี่ย
อ้าวรองเท้าหางเครื่องมาจากไหนครับ
แต่ลักเอายืนปูลุกมาหัน
<laughs>
โอ้ แมนบ่นี่
พาเซนเตอร์ได้นี่
แต่ป้าไม่ดิ เอามีดฟันไหมดิ ล้างครั้ง ตั้งครับ
มันถนนมันดี
เสียไม่ได้เลย
ดีครับ
เสียมันกับพ่อสิ
ตัวขับรุ่นต่อไปครับ ตัวขับรุ่นต่อไปครับ ยกโป้หน่อยครับ
พ่อเอาแรงๆสันวะ อยากอาย
มันจะผิดเหรอ
บุกเบิกเลยหกปี
ตรงนี้เลยดิ
โอ้ปลามัน ไม่กว้าง โอ้แล้วเบิ่งมีแต่ใบไม้ยัง มันจะมีไอ้เนียน
เล่นไพ่อยู่